สวัสดีค่ะพบกับลุยกองข่าววันนี้วันศุกร์เราจะพาไปดูเรื่องราวสนุกสนุกและวันนี้เราจะพาไปพบกับของสะสมสุดคลาสสิกค่ะ
ใช่ร้านนี้คือเอกลักษณ์คือต้องเล็กใหญ่ไม่ได้เพราะค่าเช่ามันแพง คือใบนี้หายากกว่า Godfather ใบนี้ขายประมาณ
ค่ะ
หกหมื่น หกหมื่น
ฮะหนูไม่กล้าจับแล้วพี่สันติเอาจริงๆ
ถ้าเราทิ้งแผ่นเสียงไปมันคือการทิ้งประวัติศาสตร์ และที่สำคัญก็คือว่าเพลงในยุคสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเพลงที่เกิดจากมันสมอง
เรื่องราวของของสะสมนะคะหลายคนก็อาจจะมีความชอบที่แตกต่างกันไปปัดพาไปดูที่หนึ่งค่ะอยู่ที่สยามนะคะร้านนี้เนี่ยเขาเป็นนักสะสมโปสเตอร์เป็นโปสเตอร์ภาพยนตร์เก่าแก่เลยนะคะราคาเนี่ยมีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นก็มีค่ะ
เราอยู่ในห้องที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่สันติขนาด
เมตรสามสิบคือร้านนี้เล็กสุดที่สยามเปิดมาตั้งแต่ปีสี่สิบ
มีของเยอะมากที่ร้านจุดเริ่มต้นของการทำร้านนี้
คือพี่เป็นคนที่ชอบดูหนัง
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ชอบเก็บโปสเตอร์หนัง
ซึ่งในยุคนั้นก็เป็นยุคที่แบบคนก็ดูหนังนะแล้วตอนแรกก็คืออยู่แบบเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอคะพี่สันติ
ใช่ร้านนี้คือเอกลักษณ์คือต้องเล็กใหญ่ไม่ได้เพราะค่าเช่ามันแพงให้มีของดีๆดีกว่าเอาเงินไปลงทุนทำให้ร้านใหญ่แล้วดูดี
ค่ะ
แต่เรากล้าซื้อโปสเตอร์แพงๆหายากๆมาเพื่อมาขายให้ให้ลูกค้าในราคาที่ไม่แพงอย่างนี้ดีกว่า
อืม ค่ะ อ่า ในร้านเนี่ยมีโปสเตอร์ถ้าลองนับมีประมาณกี่ใบคะพี่สันติ
ในร้านไม่เยอะนะแต่ที่บ้านเยอะให้ดูใบแพงๆที่หายากๆนะคือใบนี้หายากกว่า Godfather Star Wars เพราะว่ามันเป็นกระดาษแข็งมันไม่มีรอยพับเห็นไหมคือใบนี้เราแปะราคาคือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เกือบ สามหมื่น จอเนี่ยมันจะพับแล้วถ้าเช็คในอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามสี่หมื่นห้าหมื่นราคาแต่พับทุกใบนะสมมติเราลงใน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 
จอ
Facebook เนี่ยคนก็จะเข้าไปดูใช่ไหมแต่เราไม่บอกเราจะขายหรือไม่ขายลงให้ดูว่าเรามีคนก็ติดต่อมาใช่เพราะว่าของพี่เนี่ยที่หายากพี่จะไม่ไม่ขายเลยเพราะว่าเงินเราหาได้ไงให้ดูอีกใบหนึ่งใบนี้ควรจะโชว์คือใบนี้ในเว็บไม่มีขายนะถ้ามีก็เป็นใบเล็กใบเล็กขายประมาณหกหมื่น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หกหมื่น
ฮะ
แต่เราขายไม่ถึงหกหมื่นนี่ใบใหญ่กว่า
หกหมื่นหนูไม่กล้าจับแล้วพี่สันติเอาจริงๆจับได้ใช่ไหมคะ
คือใบนี้พี่มีซ้ำไงพี่มาขายนี่คือ The Godfather Three Sheet ของอังกฤษ
ค่ะ โอ้ใหญ่มาก
ใบนี้หายากมากเขาเรียกว่า Three Sheet
อืม
หนังเรื่องนี้ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสองเป็นภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
ค่ะ ถ้าใคร crazy พวก
ใช่
โปสเตอร์อย่างเงี้ยจะชอบมาก
โอ้โหเราจะไม่ให้คนดูเลยจนกว่าจะมีคนชอบ The Godfather เราถึงจะให้ดู ที่ขายได้ตลอดกาลคือ
อ่ะ
Star Wars Star Wars เนี่ยเขาจะเชื่อมคนสามทศวรรษมาเจอกันหน้าปีใช่คนสามช่วงมามามาเชื่อมกันด้วย Star Wars พูดง่าย
หลายเจนเนอะมารวมกัน ค่ะ ฉะนั้นอยู่มานานแบบนี้พี่สันติคิดว่าเสน่ห์ของโปสเตอร์ต่างๆคืออะไรอะคะ
ครับ โปสเตอร์แต่ละใบเนี่ยมันมี ที่มาที่ไปแล้วก็มันมีความสวยงามในในในแต่ละโปสเตอร์แต่ละอันแล้วคนเขียนก็ต่างกันไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้พี่เก็บโปสเตอร์เยอะมากแล้วก็บางอันเป็นหนังที่ดังๆซึ่งหายากมากเราก็กว่าจะได้มาใช้เวลานานเราก็ไม่ได้ขายหลายเรื่องที่เราเก็บไว้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งคนที่สนใจเนี่ยสามารถจะติดต่อพี่สันติได้
แต่หน้าร้านเนี่ยเราก็มีไลน์
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็มีร้านลูกค้าก็แวะมา
ใครสนใจมาได้เพราะว่าแต่ละโปสเตอร์แต่ละอันเขาจะมีที่มาที่ไปที่
ใช่
ว้าวๆเยอะแล้วราคาก็มีหลากหลาย มีตั้งแต่ให้ต่างชาติก็มี
อ่าใช่
คนธรรมดาทั่วไปก็มีนักศึกษาก็มาได้ได้ค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณพี่สันตินะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ้าใครไม่ชอบดูหนังมาฟังเพลงกันสักหน่อยคุณผู้ชม เพลงที่จะพาไปฟังในวันนี้เป็นเพลงเก่าๆที่เล่นจากแผ่นเสียงนะคะ ต้องบอกว่ามีหลากหลายศิลปินที่น่าสนใจและบางศิลปินนั้นมีแผ่นแบบ limited นั่นก็คือมีจำกัดเฉพาะรุ่นนั่นเองค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นลองไปดูกันเลย
ร้านตรงนี้เนี่ยถือว่ารวบรวมแผ่นเสียงเยอะที่สุดไหมในบ้านเรา
ก็คงไม่มั้งครับแต่ก็ทำมานานอะไรเงี้ยครับ
อืมจุดเริ่มต้นมันมาได้ไงพี่เสือ
ในช่วงเวลาที่เขากำลังจะเลิกเล่นแผ่นกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็มีความเราเราน่าจะรวบรวมเก็บไว้ซื้อบ้างหรือขอเขาบ้างแบบรวบรวมไว้ไม่อยากให้เขาทิ้งอะไรเงี้ยถ้าเราทิ้งแผ่นเสียงไปมันคือการทิ้งประวัติศาสตร์และที่สำคัญก็คือว่าเพลงในยุคสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเพลงที่เกิดจากมันสมองเกิดจากการเล่นดนตรีสดๆจริงๆและบันทึกจริงๆ
อืม ค่ะ อ
ทันืที
ม
มันเป็นระบบอนาล็อก
ค่ะ
ระบบอนาล็อกคือการบันทึกแบบต่อเนื่อง
คือเขาจะไม่มีคัดอย่างเงี้ยเหรอคะพี่เสือ
ใช่ครับครับ
โอ้ยตายฟังแล้วขนลุกคุณผู้ชม
ครับ ครับ
คือมันคลาสสิกมากจริงๆพี่เสือ
ใช่ครับมันเป็นเรื่องของอารมณ์เพลงด้วย
อืม เป็น mood and tone อะไรอย่างงี้เออ
ใช่ครับใช่ครับมันจะแผ่นเสียงมันจะให้ในส่วนที่มันเป็นอารมณ์เพลงได้ดีเพราะมันเป็นมีความเป็นธรรมชาติ
ค่ะ ฟังพี่เสือพูดแล้วอยากฟังเนาะเพลงว่าเป็นยังไงถ้าไอ้
ได้ครับ
พศสองพันห้าร้อยสิบผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม
แผ่นเสียงแผ่นนี้อายุประมาณเท่าไหร่คะพี่เสือ
อ่าอันนี้เกือบห้าสิบปีฮะเป็นกีตาร์บรรเลงอะครับ
สมัยก่อนก็จะเน้นเป็นดนตรีไหมคะพี่เสือ
ก็มีทั้งสองอย่างครับมีนักร้องมีนี่ก็จะเอาเพลงดังๆสมัยก่อนมาบรรเลง
อืม โอ้เขาจะมีความก้องๆของเขาหน่อยเนาะ
คุณสังเกตไหมว่าทำไมคอนเสิร์ตเนี่ยที่เขาเปิดคอนเสิร์ตขึ้นมาแล้วบัตรมันแพงมาก
อืม เออทำไมพี่เสือ
เพราะมันสดไงมันเล่นสดๆทุกอย่างมันแบบ
โอ้ เออ feel มันได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ฮะแล้วทำไมคนถึงยอมเสียเงินแบบตั้งหลายพันเป็นพันๆเพื่อที่จะไปดู
ค่ะ อืม
การแสดงสดก็เพราะเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ อ
มันมีความเป็นธรรมืชาติ
ม มีเพลงไทยไหมคะพี่เสือคะ
ได้ครับนี่ครับ
เออ
นี่แผ่นสภาพไม่ดีเลยนะฮะ
เออ
แต่แบบ แต่มันก็ยังใช้ได้
เออ
แผ่นนี้จะเป็นที่นิยมมากที่สุดเขาเรียกแผ่น สิบสอง นิ้ว ก็อีกอันนึงก็คือเขาเรียกแผ่นข้างแผ่นที่เปิดกับเครื่องไขลานแผ่นเขาเรียกว่าแผ่น
ค่ะ
เจ็ดสิบแปด มันจะเล็กกว่า
เล็กกว่า
ขนาด สิบ นิ้ว
แต่ก็จะสามารถเล่นเครื่องอันนี้ได้เหมือนกัน
จะต้องเป็นเครื่องที่มี speed เจ็ดสิบแปด
และในบ้านเราเนี่ยคนที่นิยมแผ่นเสียงจริงมีมีกลุ่มใหญ่ขนาดไหนคะพี่เสือ
อืมมีเยอะฮะปัจจุบันนี้มีเยอะที่เขากลับมาเล่นแผ่นเสียงเพราะว่า
อืม
มันดีอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว
แสดงว่าไม่ต้องกลัวนะพี่เสือนะว่าจะไม่มีใครสืบสานแผ่นเสียงต่อ
โอ้ยไม่เลยครับ ไม่เลยครับตอนนี้แบบสบายใจมากเพราะว่าคนรุ่นใหม่ๆนี้แบบ แบบรู้ค่าเพลงสมัยก่อนที่ผมขายอยู่แผ่นละแบบ ห้าสิบบาทแปดสิบบาทอะไรสมัยก่อนเนี่ย
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้บางทีบางแผ่นเป็นหมื่นแล้วครับ
โอ้ในวันนี้เป็นหมื่นเนี่ยมีอยู่ในร้านบ้างไหมคะพี่เสือ
<laughs> อ๋อก็ ก็ส่วนใหญ่ที่ร้านเนี่ย
อยากเห็นจังเลย
ที่ร้านผมจะจะมีนโยบายว่า จะต้องไม่แพง
ค่ะ
ประมาณแบบสามสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยจะเน้นตรงนี้ไม่ว่ามันจะหายากขนาดไหนก็ตามทีก็จะแบบสี่ร้อยอะไรประมาณนี้แหละครับ
อืม อืม ค่ะ อยากให้พี่เสือฝากร้านนิดนึงใครสนใจเรื่องของแผ่นเสียงมาได้ที่ไหนคะพี่เสือ
อ๋อร้านอยู่หลังกระทรวงครับ
อยากให้ได้มาคุยกันนะคะเกี่ยวกับคนที่มีจิตใจรักดนตรีนะคะได้คุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันมีความสุขค่ะคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณพี่เสือมากนะคะ
ได้ครับ ยินดีครับ
ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครเพราะเราลือทุกที่เลยจ้า